วันนี้ครับเรามาพูดถึงมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honor กันดีกว่าทุกคนได้มาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ นั่นก็คือ Honor 400 5G กับ Honor 400 Pro ล่าสุดก็ได้เปิดตัวเปิดราคาในบ้านเราอย่างเป็นทางการไปที่เรียบร้อยแล้ว ราคาดีพรีเซนเตอร์น่ารักมากๆนะครับ รอบนี้เรียกได้ว่าเปิดราคามาได้ดีมากนะครับ เป็นมือถือในราคาหมื่นต้นๆ จนถึงหมื่นปลายๆที่จบครบ แล้วก็ให้กล้องมาได้แบบจัดหนักจัดเต็มมากทุกคน แบตเยอะมาก ชาร์จไว 80 วัตต์ ชาร์จไว 100 วัตต์ ได้กล้องหลัง 200 ล้าน มาพร้อมกับเลนส์ ultra wide แบบโหดมากๆนะครับ ดีไซน์สวย ฟีเจอร์ AI ก็ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ราคาเริ่มต้นในรุ่นที่เป็นรุ่น 5G นะครับ 12,990 บาท แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น Pro นะครับ 19,990 บาทนะครับ ราคาดีมากๆ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาดูเรื่องของการใช้งาน ดูเรื่องของฟีเจอร์กล้องนะครับ เดี๋ยวตามสไตล์ของช่อง Tech Hangout ครับ ขออนุญาตพาทุกคนมาแกะกล่อง unbox กันก่อนนะครับ ว่าตอนที่ทุกคนซื้อหน้าตาแพ็กเกจกล่องเป็นยังไง แล้วก็อุปกรณ์ด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงหน้าตาแพ็กเกจกล่องของ Honor 400 5G กับ Honor 400 Pro เนี่ยก็จะมีหน้าตาดีไซน์คล้ายๆกันนะครับ ก็คือโทนสีขาวแบบนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่รุ่นเล็กกันก่อนนะครับ ก็คือรุ่นปกตินะทุกคนเขาเรียกว่ารุ่นปกตินะ เปิดออกมานะครับ สิ่งที่เราจะเห็นเราก็จะเห็นเข็มจิ้มซิมแบบนี้เลยนะครับ นี่ หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเคสมาให้ เคสที่ให้มาจะเป็นเคสใสนะครับพี่ว่าค่อนข้างชอบนะครับ โชว์ตัวเครื่องได้แบบดีมากๆ เพราะว่าตัวเครื่องรอบนี้ของ Honor เนี่ยต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องที่สวยมาก พรีเมียมทันสมัยนะฮะ แล้วก็พอใส่เคสเข้าไปเนี่ยนะครับ สีที่ได้มาถ้าเป็นรุ่นปกติจะเป็นสีทองนะครับ ใส่ไปก็จะประมาณนี้นะครับ เลนส์กล้องก็เคสกันให้เรียบร้อยแล้ว หน้าจอติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับอะแดปเตอร์ให้มารอบนี้ก็ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ตามสเปคได้ชาร์จไว 80 วัตต์กับรุ่นปกติ แต่ว่าที่ Honor แถมมาให้นะครับ เอาไปเลยอะแดปเตอร์ 100 วัตต์นะครับ Honor บอกว่าเอาไปแบบว่าไปเผื่ออุปกรณ์ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะฮะ ได้แบบอะแดปเตอร์ 100 วัตต์มาให้ในกล่องเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวแบบ Type A to Type C นะครับ สายชาร์จที่ให้มาจะเป็น USB A กับ USB C นะครับ หลักๆ รุ่นปกติก็จะได้อุปกรณ์ประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูรุ่นที่เป็นรุ่น Pro กันบ้างนะครับ รุ่นที่เป็นรุ่น Pro เนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงสเปคจริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นมือถือที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะว่าได้ชาร์จไวมาถึง 100 วัตต์นะครับ อุปกรณ์นะครับที่ ให้มาก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็จะมีเคสเหมือนกัน เคสที่ให้มาเป็นเคสใสเหมือนกันนะครับ ถูกอกถูกใจ ชอบมาก เคสเวลาใส่แล้ว feeling การจับดีมาก เคสเขาให้มาค่อนข้างบางนะครับ จับเรารู้สึกว่ามันแบบถนัดมือดี ลองเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็พอร์ตเพิร์ดก็ปิดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่เราใส่เคสก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ อะแดปเตอร์ที่แถมมาก็ให้มาเหมือนกับรุ่นปกติเลยนะครับ ก็จะมีสายชาร์จที่เป็น USB A to Type C แล้วก็มีอะแดปเตอร์ที่เป็นแบบความไวชาร์จไวมาให้ 100 วัตต์นะครับ แต่ปลั๊กที่ให้มาในรอบนี้ยังคงเป็นแบบปลั๊กหัวแบนอยู่นะเพชรไม่รู้นะเพชรเป็นคนที่ชอบปลั๊กหัวแบนนะ เพราะว่าปลั๊กหัวแบนมันดูแบบว่าไปใช้ได้หลายประเทศดี หลักๆนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะประมาณนี้นะครับผมได้แบบอะแดปเตอร์ชาร์จไวมาให้ในกล่องแบบไม่ต้องซื้อเลยนะฮะ เลิกลักเลิกกักนะฮะ ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มถึง 100 วัตต์นะครับ ใส่เคสหน้าตาก็จะประมาณนี้ ทางด้านซ้ายนะครับเป็นรุ่น 5G ปกติ ทางด้านขวาคือรุ่น Pro นะจ๊ะ แม่ใส่เคสแล้วดีๆนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของดีไซน์กันต่อนะครับ HONOR 400 5G กับ HONOR 400 Pro เนี่ยถ้าเราพูดถึงดีไซน์นะครับเขาก็จะมีมาวางด้วยกัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็จะมีมาด้วยกันทั้งหมด 3 สี แต่สีหลักที่มาของทั้ง 2 รุ่นนี้ ถ้าเป็นรุ่น HONOR 400 5G เนี่ยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับสี Desert Gold กับ Midnight Black นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น Pro เนี่ยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับสี Lunar Grey กับสี Midnight Black นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์นะครับ ในวันที่เปิดตัว เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือสี Tidal Blue นะครับ ซึ่งสีที่พี่แม็กได้มาถ้าเป็นรุ่น HONOR 400 5G เนี่ยที่ได้มาก็จะเป็นสีทองนะครับ Desert Gold นะครับ หน้าตาดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะ เป็นมือถือที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่โคตรพรีเมียมทุกคน ต้องพูดคำว่าโคตรเพราะว่ามันพรีเมียมจริงๆนะครับ ด้วย range ราคาเนี้ยแล้วก็วัสดุที่ให้มาเนี่ยพี่แม็กให้เป็นมือถืออันดับต้นๆที่แม็กมองว่าดีไซน์สวยแล้วก็วัสดุดีมากๆ จับแล้วมันรู้สึกว่ามันแน่นนะใครที่ใช้มือถือของ HONOR อยู่จะรู้ว่ามือถือค่ายนี้ถ้าพูดถึงวัสดุพูดถึงเรื่องของความแข็งแรงอ่ะเขาใส่ใจมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น Pro ที่แม็กได้มาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับสีที่เป็นสี Lunar Grey นะครับก็จะมาพร้อมกับสีเงินเทาๆแบบนี้นะครับไอ้ฝาหลังด้านๆที่ทุกคนเห็นเนี่ยพี่แม็กชอบมากนะครับตรงฝาหลังที่เขาให้มาของทั้ง2รุ่นเนี่ยมันกันรอยนิ้วมือมาให้ด้วยนะทุกคนเวลาที่เราแบบใช้งานแล้วเราแบบว่าไม่ได้ใส่เคสอ่ะมันไม่ติดรอยนิ้วมือเลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับด้านหลังดีไซน์เนี่ยนะครับถ้าเป็นแผงกล้องเนี่ยก็จะมาคล้ายๆกับดีไซน์คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าแตกต่างกันก็คือโมดูลกล้องของรุ่นที่เป็นรุ่น Pro เนี่ยอาจจะใหญ่กว่าหน่อยเพราะว่าเขามาพร้อมกับกล้องหลัง3ตัวถ้าเป็นรุ่นปกติจะมาพร้อมกับกล้องหลัง2ตัวนะครับลำโพงให้มา2ตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็สล็อตใส่ซิมให้มา2ตัวเหมือนกันนะครับการใช้งาน eSIM ทั้ง2รุ่นนี้สามารถใช้งาน eSIM ได้นะครับทุกคนแล้วก็พูดถึงขนาดตัวเครื่องนะครับถ้าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นปกติเนี่ยจะมาพร้อมกับขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ 7.3 มิลลิเมตรแล้วก็ให้น้ำหนักมาอยู่ที่184 กรัมนะครับกันน้ำได้ IP66 นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Pro รุ่นนี้ค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับเหมาะกับคนที่กำลังมองหามือถือที่สามารถลุยน้ำได้รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ 8.1 มิลลิเมตรแล้วก็ให้น้ำหนักมาอยู่ที่ 205 กรัมนะครับ แล้วก็รองรับการใช้งานแบบ IP 68-69 ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหามือถือที่สามารถกันน้ำได้แบบแรงดันสูงๆ ลงน้ำทำตกสระว่ายน้ำไม่เป็นไรนะครับ HONOR 400 Pro ส่วนเรื่องของหน้าจอของทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ไซส์จอจะแตกต่างกันนะทุกคน ถ้าเป็นรุ่น HONOR 400 5G เนี่ยจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.55 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น Pro นะครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ ตามสเปคทั้ง 2 รุ่นมาพร้อมกับหน้าจอแบบ AMOLED รองรับการแสดงผลแบบ 10 บิต แล้วก็ให้ refresh rate จอมาอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะครับ ความสว่างสูงสุดของทั้ง 2 รุ่นนี้ให้มาเท่ากันเลยนะครับ สามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 5,000 nit นะฮะทุกคน รองรับการแสดงผลแบบ DCI P3 ดู Netflix แล้วก็ Amazon แบบ HDR ได้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอของเขาที่เขาให้มาเนี่ยเขายังมี AI Hyper Dynamic ที่จะมาคอยช่วยปรับในเรื่องของ frame rate แล้วก็เรื่องของหน้าจอให้มี frame rate ที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้งานหน้าจอได้ดูดีมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงตัว AI Sunlight มาให้ด้วยนะครับ ใช้งานกลางแจ้ง พี่ๆไรเดอร์คนไหนที่กำลังมองหามือถือที่อึดถึกทน ดีไซน์พรีเมียม แล้วก็อยากจะใช้งานกลางแจ้งสู้แสงแดดดีๆ ทั้งสองรุ่นนี้ไปซื้อได้เลยไปจัดได้เลย เพราะว่าหลังจากที่พี่แม็กได้ลองใช้งาน สามารถสู้แสงแดดได้สบายๆนะครับ ต่อมาครับเรามาพูดถึงสเปค แล้วก็การใช้งานของ HONOR 400 5G กับ HONOR 400 Pro กันต่อนะครับ HONOR 400 5G กับ HONOR 400 Pro เนี่ยถ้าเราพูดถึงสเปคก็มาพร้อมกับชิปเซ็ตของฝั่ง Qualcomm นะครับรุ่นที่เป็นรุ่นปกติจะมาพร้อมกับ Snapdragon 7 Gen 3 ได้ RAM 12 กับแบต 6,000 แล้วก็ชาร์จไวอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับ แต่ถ้ารุ่นที่เป็นรุ่น Pro นะครับจะได้ Snapdragon 8 Gen 3 เหมาะกับสายเกมมากๆ แล้วก็เล่นเกมลื่นมากนะครับ ได้ RAM 12 เหมือนกัน มีแบตมาให้ 6,000 เหมือนกัน แต่ว่าได้ชาร์จไวสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ได้ชาร์จไว 100 วัตต์ แล้วก็ทาง Honor ยังแถมชาร์จไร้สายมาให้อีก 50 วัตต์นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับทำงานบน Magic OS นะครับเวอร์ชัน9 แล้วก็ทำงานบน Android เวอร์ชัน15 นะทุกคน หน้าตา UI หลักๆประมาณนี้นะครับ พี่แม็กเป็นคนที่ชอบหน้าตา UI ของทาง Honor นะแม็กว่าหน้าตา UI เขามันแบบสวยดี แล้วก็พี่แม็กเป็นคนที่ใช้งานมือถือของฝั่ง iOS อยู่แม็กว่าตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าฟีเจอร์การใช้งานปัดลงมาแบบนี้ หรือว่าหน้าตา UI แบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานได้คล้ายๆกับมือถือของ Apple ดีนะครับเนี่ยเวลาเรากดเนี่ยมันจะมีแบบเอฟเฟกต์ต่างๆ มาให้เราเล่นนะครับเนี่ยแบบประมาณเนี้ยทุกคน ซึ่งมันก็ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ เชื่อว่าใครที่กำลังแบบอยากจะย้ายค่ายใช้ iOS มาแล้วอยากจะใช้มือถือ Android เนี่ย Honor เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แม็กมองว่าใช้งานคล้ายๆกันนะครับกับมือถือของฝั่ง Apple นะครับเหมือนกับ iPhone อะหน้าตาใช้งานคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ การทัชการใช้งานมีความลื่น smooth ปื๊ดป๊าดแบบสุดๆนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังไหนๆก็มาพูดถึงการใช้งานของฝั่ง Apple แล้วนะครับ Honor เนี่ยนะครับเขาจะมีฟีเจอร์ Honor Connect นะครับที่สมมติว่าเราใช้งาน Apple อยู่นะครับเราถ่ายรูปแล้วเราอยากจะแบบว่าส่งรูปไปให้อีกเครื่องหนึ่งนะครับการส่งรูปบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะทุกคนอ่ะสมมติว่าเราอยากจะส่งรูปจาก HONOR 400 Pro เข้าแบบมือถือของ Apple นะครับเข้ามา iPhone นะเพียงใช้ iPhone 15 Pro Max อยู่นะครับให้เราเข้าไปที่ Apple Store นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Honor Connect นะทุกคน หลังจากนั้นง่ายๆครับ มือถือของ Honor แล้วก็เปิด Honor Share ขึ้นมาแชร์อุปกรณ์ iOS นะครับแล้วก็ทำการสแกน QR code ระบบจะทำการเชื่อมต่อให้เราอัตโนมัติ หลังจากนั้นเชื่อมต่อเสร็จนะครับ เราอยากจะส่งวิดีโอจาก iPhone ไปมือถือของ Honor ก็สามารถทำได้โอ้แล้วบอกเลยนะว่าไวมากๆนะทุกคน นี่เพียงลองอีกสักอันหนึ่งปั๊บดูนะเนี่ยไวมากนะทุกคน เมื่อกี้ที่ส่งให้ก็คือไฟล์ 4K แบบ 60 เฟรมด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะส่งรูปจากมือถือ Honor ไปที่ iPhone มั้งล่ะ ก็แค่จิ้มนี่ฮะส่งมาแล้วเสร็จสิ้น แค่นั้นนะนะครับง่ายๆปุ๊บอ่ะกดอีกทีหนึ่งนี่ครับเสร็จแล้วเปิดดูได้เลยเนี่ยทุกคนเสร็จแล้วรูปจาก Honor ก็จะเข้ามาอยู่ iPhone ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะนี่คือจุดเด่นที่พี่แม็กมองว่าใครที่กำลังมองหามือถือเป็นเครื่องแบบสำรองนะครับ หรือว่าอยากจะได้อีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ใช้มือถือของ iPhone อยู่เนี่ยรุ่นนี้ไปจัดได้เลยไปซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าวิธีการส่งไฟล์การเชื่อมต่อเนี่ยมันค่อนข้างทำออกมาได้เร็ว แล้วก็ดีมากๆ เหมาะมากๆนะครับ นอกจากนี้นะครับผมการใช้งานต่างๆนะครับ การทัชเล่น TikTok อะไรเงี้ยหลังจากที่ได้ลองใช้งานนะครับ ก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆ เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะครับ นะครับทัชลื่นไหลแบบดั่งสายน้ำนะครับ ใครอยากได้สเปคแรงๆหน่อย ใช้แล้วแบบจบ 2-3 ปีแบบสบายๆ ก็แนะนำรุ่น Pro นะครับ เพราะว่าได้ชิปเซตที่แรงมากๆนะครับ เล่นเกมได้ลื่นมากๆนะครับ แต่ถ้าใครที่งบไม่เยอะ รุ่นที่เป็นรุ่นปกติ สเปคที่เขาให้มาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ใช้งาน Facebook ใช้งาน TikTok ตัดคลิปนิดหน่อยได้แบบสบายๆนะครับ แต่ว่าหน้าจออาจจะเล็กหน่อยนะครับ ความลื่นไหลหลักๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน การใช้งาน AI ต่างๆนะครับ พวก Gemini อะไรอย่างนี้ก็มีมาให้นะครับ AI Deepface ก็มีมาให้นะทุกคน เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้เลยนะครับเนี่ยอยากจะใช้งาน Gemini นะครับ หรือว่าแบบว่า Circle to Search อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่แบบ AI ของฝั่ง Google เนี่ยก็มีมาให้หมดเลยนะครับ ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันของ Google Play ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแอปต่างๆ ผ่าน Google Play ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคะแนน AnTuTu ของทั้ง 2 รุ่นนี้พี่แม็กลองทดสอบให้แล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Pro นะครับทำคะแนนได้อยู่ประมาณ1.8 ล้านแรงมากนะ ถ้าเป็นรุ่นปกตินะครับทำคะแนนได้อยู่ราวๆประมาณ 840,000 กว่าคะแนนก็ถือว่าคะแนนดีมากนะครับ เล่นเกมสบายๆนะครับ ส่วนการเล่นเกมต่างๆ จากที่ลองนะครับ ใครที่เล่น ROV PUBG หรือว่า Delta Force นะครับ ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยตัว ROV เนี่ยนะครับสามารถเล่นแบบ 60 เฟรมได้แบบสบายๆ อัดหน้าจอไปด้วยเล่นได้เลย PUBG ปรับต่ำสุดนะครับ เล่นได้สูงสุดอยู่ที่ 60 เฟรม Delta Force ปรับต่ำสุดเล่นได้นะครับ แต่อาจจะแบบไม่ได้ลื่นเหมือนกับรุ่นที่เป็นรุ่น Pro นะครับ ถ้ารุ่นที่เป็นรุ่น Pro นะครับ PUBG เล่นแบบ 120 เฟรมได้ Delta Force เล่นได้แบบลื่นมากๆ เปิด gyro ค่อนข้าง smooth แล้วก็ ROV นะครับ ปรับภาพกราฟิกสูงสุดเปิด 60 เฟรมเล่นได้แบบลื่นๆ จากที่ได้ลองทดสอบนะครับ ส่วนเรื่องแบตของทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ จากที่ลองแบตค่อนข้างอึดนะ แบต 6,000 ที่ให้มาแบตอึดมากนะครับ เล่นเกม 2 ชั่วโมงนะครับ ทั้ง 2 รุ่นแบตลดประมาณ 20%ประมาณนี้ เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะครับ ส่วนเรื่องของการชาร์จถ้าเป็นรุ่นปกตินะครับ Honor 400 5G เนี่ยนะครับ สเปคได้ชาร์จไว 80 วัตต์ ชาร์จ 0%ถึง 40%นะครับ ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ชาร์จ 0%ถึง 100%ใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณ 54 นาทีนะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่น Pro นะครับ ชาร์จ 0%ถึง 51%ใช้เวลาชาร์จอยู่ 15 นาทีนะครับ ชาร์จ 0%ถึง 100 ใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ 42 นาทีนะครับ แล้วก็ส่วนการชาร์จไวนะครับ แบบชาร์จไร้สายที่เขาให้มาเนี่ย ชาร์จ 15 นาทีได้ 33%แล้วก็ชาร์จ 1 ชั่วโมงเต็มร้อยนะครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะได้บน Honor 400 Series ไม่ว่าจะเป็น Honor 400 5G แล้วก็ Honor 400 Pro หลักๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูทุกอย่างไปแล้วครับ เรื่องต่อมาเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงการบน Honor 400 Series ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honor 400 5G หรือว่า Honor 400 Pro นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องกล้องกันดีกว่านะครับ Honor 400 5G กับ Honor 400 Pro เนี่ย ถ้าเราพูดถึงเรื่องกล้องทั้ง 2 รุ่นถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดสเปคกล้องคร่าวๆให้ฟังนะครับ Honor 400 5G สเปคกล้องหลักๆ ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลัง กล้องหลักความละเอียด 200 ล้าน มีเลนส์มุมกว้างมาให้ 12 ล้าน แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้า 50 ล้านนะครับ กล้องหลักที่เขาให้มาเนี่ยจะมาพร้อมกับค่า f 1.9 แล้วก็มี OIS มี EIS แล้วก็มี Auto Focus มาให้นะครับ ส่วนรุ่น Pro รุ่นนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆในส่วนของกล้องนะครับ ใครที่ชอบถ่ายภาพรุ่นนี้ไปซื้อได้เลยไปจัดได้เลย เพราะว่าเซ็นเซอร์กล้องที่เขาให้มาค่อนข้างใหญ่ตามสเปคที่พี่แม็กขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ได้กล้องหลัก 200 ล้าน มีเลนส์ tele มาให้ 50 ล้าน แล้วก็มาพร้อมกับเลนส์มุมกว้างมาให้ 12 ล้านนะครับ กล้องหลักมาพร้อมกับค่า f 1.9 มี OIS มาให้ มี EIS มาให้ แล้วก็มี Auto Focus มาให้ กล้องหน้าให้มาเท่ากันเลย ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้หลังจากที่ได้ลองเอาไปถ่ายภาพหลักๆ ที่แม็กชอบนะ กับการใช้งานคือฟีเจอร์ AI ที่เขามีมาให้ครับ ฟีเจอร์ AI ที่เขามีมาให้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นที่สุดที่สุดมากๆนะครับ เป็นมือถือในราคาหมื่นที่แม็กมองว่า เฮ้ย AI ที่เขาให้มามันจะเยอะไปไหม เยอะจริงๆนะทุกคน แต่ทุกคนจะไม่เชื่อ อันนี้คือภาพถ่ายเนี่ยคือมันแบบความละเอียดที่เขาให้มาด้วยสเปคกล้องที่เขาให้มาคือมันคือที่สุดอยู่แล้วแทบจะทุกเลนส์นะครับมุมกว้างก็ให้มาเยอะมาก 12 ล้าน ค่ายอื่น 8 ล้านในราคานี้ Honor เอาไปเลย 12 ล้าน tele มีมาให้ 50 ล้าน กล้องหลัก 200 ล้าน ถ่ายยังไงก็ชัดตาแตก แล้วรวมไปถึงแบบความฉลาดหรือว่า AI ของ Honor เรื่องการถ่ายรูปเขาก็เก่งมาแบบแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ AI ที่เขาให้มานะครับฟีเจอร์ที่เขาให้มาบอกเลยว่าเยอะมากนะทุกคนอยากให้ทุกคนเข้ามาดูครับเนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ AI มาให้แบบเยอะมากๆ หลักๆที่แม็กชอบนะแม็กชอบตัวนี้ เราสามารถที่จะใช้ AI generate ภาพนะครับนี่นะครับฟีเจอร์นี้เลยนะครับผมกดไปปุ๊บเนี่ยตัว AI นะครับจะ generate ภาพ สมมติว่าภาพมันขาดนะครับเนี่ยฮะเขาก็จะทำการขยายภาพให้เรานะครับ ซึ่งเฮ้ยมันช่วยได้นะ เวลาที่แบบเรารู้สึกว่าภาพมันแคบไปแล้วก็มีอะไรที่ขาดขาดเกินเกินเนี่ยนี่ฮะเลือกใช้ฟีเจอร์นี้ได้เลย Out Printing นะครับ AI Cut Out นะครับ ตัวนี้จะเป็นการแบบว่าตัดพื้นหลังให้เรานะครับ สมมติว่าเราอยากจะตัดพื้นหลังเป็นไฟล์ PNG เนี่ยเราก็สามารถใช้ AI Cut Out ได้เลยนะครับ AI Upscale ตอนนี้เวลาที่แบบว่าเรามีภาพที่แบบไม่ชัดอะไรอย่างนี้นะครับ เราอยากจะให้ภาพชัดๆ เราก็มาเลือกเป็นการใช้งาน AI Upscale ก็ได้นะครับ จริงๆมีหลายฟีเจอร์มากนะครับ AI Beauty AI Face Touch อะไรอย่างเงี้ยยางลบ AI นะครับ AI Eraser อะไรเงี้ยก็มีมาให้นะครับ ถ้าเราอยากจะลบคนออกจากภาพเงี้ย เราก็แค่แบบว่าขีดขีดไปตรงคนที่เราอยากจะลบนะครับ เนี่ยอยากจะลบปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยบังวิวสวยๆ ถ่ายรูปคู่แล้วแบบมีคนอยู่ข้างหลังเงี้ย เราก็สามารถใช้ AI Eraser ได้นะครับ ซึ่งภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ แต่ความเจ๋งมันเจ๋งกว่านี้นะทุกคน Honor รุ่นนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์แรกนะครับ ที่เขามีตัวนี้ทุกคนเข้าไปที่ตั้งค่าสร้างนี่ฮะทุกคนครับ แล้วก็มาที่นี่แปะเอาให้ดู รูปภาพเป็นวิดีโอนะครับ เข้าไปเลยปั๊บกดนี่ครับเลือกฟีเจอร์อ่ะเดี๋ยวไปขออนุญาตเลือกรูปสักรูปหนึ่งนะครับ เอารูปนี้แล้วกันง่ายๆนะครับ อยู่บน BTS นะครับปั๊บกดยืนยันนะฮะแล้วก็กดเริ่มการสร้างเนื้อหานะครับ เราสามารถเลือกสัดส่วนภาพได้นะ ว่าเราจะได้สัดส่วนภาพประมาณไหน รอตัว AI ประมวลผลนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะทุกคน เนี่ยฮะ จากรูปนิ่ง ๆ เมื่อกี้กลายเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวได้ทุกคน เป็นอะไรที่เจ๋งมาก ๆ นะครับ นี่เห็นไหม BTS วิ่งได้นะครับ เดี๋ยวลองใช้รูปคนบ้างอ่ะเดี๋ยวแบงค์จะลองทำเป็นรูปคนบ้าง จากภาพนิ่งเมื่อกี้ครับ กลายเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวได้นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์แรกที่มีฟีเจอร์นี้นะครับ แบรนด์แรกของโลกนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกของโลกด้วยที่ทาง Honor ใส่มานะครับ นอกจากที่สเปคกล้องที่เขาให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วนะครับพี่ขออนุญาตพาทุกคนมาดูนี่ ทุกคนดูฟิลเตอร์ที่เขาให้มานะครับ ใครที่แบบชอบถ่ายภาพ ใครที่แบบชอบถ่ายภาพแนวแบบคลาสสิกคลาสสิก อยากจะได้ฟิลเตอร์แบบกล้องฟิล์มสมัยก่อนอ่ะ กล้องฟิล์มของโกดักอ่ะ เนี่ยตัวนี้นะครับ รุ่นนี้มีมาให้นะทุกคนนะครับ แล้วก็ที่ได้ถ่ายคือเก็บรายละเอียดภาพ เก็บเงา เก็บนู่นเก็บนี่ คือมันสวยมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีฟิลเตอร์ของ Harcourt ของทาง Honor มาให้เหมือนเดิมนะครับนี่ฮะฟิลเตอร์คือเยอะมากนะครับ ใครที่แบบชอบถ่ายภาพคือแบบน่าจะชอบนะครับ ส่วนการถ่ายภาพต่างๆนะครับ ระยะเลนส์นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น Pro เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะถ่ายเป็นมุมกว้างได้นะครับ ระยะก็จะอยู่ที่ 1.5 2x 3x แล้วก็ 6x นะครับ เวลาที่เราถ่ายแบบบุคคลนะครับ ซึ่งมันสวยทุกระยะ เพียกลองแล้วสวยทุกระยะนะครับ ถ่ายบุคคลนะครับ สามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 6x นะครับ แต่ถ้าเราแบบว่าถ่ายปกตินะครับ เราจะสามารถซูมได้สูงสุดอยู่ที่ 50x นะครับ การซูมแบบไกลๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเขามี OS มาให้ มีกันสั่นมาให้ด้วยนะครับ วิดีโอสามารถถ่ายได้แบบ 4K 60 นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ตอนที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ย เราสามารถถ่ายแบบว่าหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับ ตัวนี้จากที่ลองโหมดฟีเจอร์การใช้งานต่างๆดูทุกคน โอ้โห โหมดการถ่ายภาพมีแบบมาให้เยอะมากๆนะครับ โหมดการถ่ายกลางคืนมีมาให้ จากที่ลองคือถ่ายดีมากนะครับ ส่วนรุ่นปกติที่ลองนะครับ ฟีเจอร์การใช้งานหลักๆ คล้ายๆกันนะครับ ฟิลเตอร์นะครับที่มีมาให้เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เยอะเหมือนกับรุ่นที่เป็นรุ่น Pro นะครับ ถ้าใครแบบเน้นถ่ายภาพรุ่น Pro เนี่ยคือจบเลยนะครับ มีบางฟีเจอร์ที่โดนตัดออกไปแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ฟิลเตอร์กล้องฟิล์มก็ยังคงมีมาให้นะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ของ Harcourt ก็ยังมีมาให้เวลาที่เราถ่ายแบบภาพบุคคลอะไรอย่างนี้นะครับ ระยะการถ่าย portrait รุ่นนี้นะครับ เราจะสามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 3x นะครับ ถ้ารุ่น Pro ถ่ายได้ 6x รุ่นนี้ถ่ายได้อยู่ที่ 3x นะครับ มุมกว้างรุ่นนี้สามารถถ่ายได้นะครับ ระยะจะอยู่ที่ 1x 2x แล้วก็ 4x นะครับ จะไม่เหมือนรุ่นที่เป็นรุ่น Pro รุ่น Pro อยู่ที่ 1.5 2 แล้วก็สูงขึ้นไปอยู่ที่ 6x เลยนะครับ ซูมสูงสุดรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 30x แบบดิจิตอลนะครับ โหมด Pro มีมาให้ถ่ายปรับ white balance white balance มีมาให้นะครับ การถ่ายวิดีโอรุ่นนี้ก็ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 30 เฟรม ไม่สามารถถ่าย 60 เฟรมได้เหมือนกับรุ่นพี่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นพี่จะถ่ายได้ 60 เฟรม รุ่นนี้ได้อยู่ที่ 30 เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็มาพร้อมกับกล้องหน้า 50 ล้านนะครับ กล้องหน้าสวยมากรุ่นนี้จากที่ได้ลองนะครับ จริงๆ ฟีเจอร์การใช้งานมันเยอะกว่านี้นะทุกคน แต่ถ้าอยากจะให้พี่แม็กพูดเนี่ยชั่วโมงก็ไม่หมดนะครับ AI เนี่ยถ้าเราเอาแผงมาวางตอนที่เขาเปิดตัวนะครับ น่าจะไม่น้อยกว่า 20 ฟีเจอร์ประมาณ 30 จนถึง 40 ฟีเจอร์ได้กับ AI ที่เขาให้มานะครับ AI Translate AI แปลภาษาแบบเรียลไทม์นู่นนี่นั่นเขาก็มีมาให้ครบเลยนะครับ แต่หลักๆที่อยากจะพามาดูก็คือ AI ในการถ่ายภาพ ซึ่งพี่ว่ามันเป็นอะไรที่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะคนที่แบบชอบถ่ายภาพแล้วก็ไปเที่ยว มีคนแบบอยู่เยอะๆ อยากจะได้รูปคู่หรือว่าถ่ายตัวเองเนี่ย ก็สามารถใช้ AI Eraser ได้ ภาพขาดจะได้สัดส่วนเพิ่มขึ้นก็สามารถเพิ่มสัดส่วนด้วย AI ได้นะครับ ปรับภาพนิ่งให้กลายเป็นวิดีโอได้ นี่คือความเจ๋งของ Honor 400 5G แล้วก็ Honor 400 Pro ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สุดท้ายครับแน่นอนรู้ทุกอย่างไปแล้วนะครับ เรามาพูดถึงราคาวางจำหน่ายของทั้ง 2 รุ่นกันดีกว่านะครับ Honor 400 5G นะครับในรุ่นเริ่มต้น RAM 12 ROM 256 นะครับ เปิดราคาที่ 22,990 บาท แล้วก็อัพหน่วยความจำขึ้นมาหน่อยนะครับ RAM 12 ROM 512 ราคาอยู่ที่ 14,990 บาทนะครับ ส่วน Honor 400 รุ่น Pro นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 19,990 บาท กับรุ่น RAM 12 ROM 512 นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นของแถมเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันหน้าจอแตก 6 เดือน แล้วก็ประกันตัวเครื่อง 24 เดือนนะครับ เป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากน้อยสำหรับใครที่กำลังมองมือถือ 2 รุ่นนี้อยู่นะครับ ก่อนที่เราจะจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา TechHangout ด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ สวัสดีครับ จุ๊บ